สวัสดีค่ะ เราเป็นนักศึกษาจากคณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาการศึกษาปฐมวัย วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้จัดงานวันภาษาไทยขึ้น ณ หอประชุมอนุสรณ์70 ปี ใช่ไหมคะคุณสุวิตา
ใช่ค่ะ คุณนงพร งานนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากขาดความร่วมมือของนักศึกษาคณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาภาษาไทยนะคะ คุณเล็กคะ อ๋อข้างใน
สวัสดีค่ะ เราเป็นนักศึกษาจากคณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาการศึกษาปฐมวัย วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้จัดงานวันภาษาไทยขึ้น ณ หอประชุม 7 อนุสรณ์70 ปีค่ะ ใช่ไหมคะคุณสุวิตา
ใช่ค่ะ คุณนงพร งานนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากขาดความร่วมมือจากนักศึกษาคณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาภาษาไทยค่ะ คุณเล็ก คุณเล็กคะ สำหรับงานนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากขาดความร่วมมือของนักศึกษาคณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาภาษาไทยนะคะ คุณนงพรคะ
จากนางสาว
เราต้องไปตามหาแล้วล่ะค่ะ
นักศึกษาชั้นปีที่1ครับ
ขออนุญาตไปตามหาก่อนนะคะ
ในหอประชุมแล้วนะคะเราจะมาตามหาสมาชิกของเราที่เหลือกันเลยนะคะ
นางสาวนรินทรัตน์ ทองสา
ตามมาเลยค่ะ
นายนิพนธ์ นางสาวพานุมาต เขียนนาขวา นายประวิทย์ ชื่อทั่วท็อปปิ้ง4หมู่ที่1ครับ2ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อย่าลืมชมแล้วนะคะ อย่าลืมโหวตให้กลุ่มพวกเราด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค
กินดีมากอย่างว่าแหละคอเซา มันไม่ใช่แนวที่เจอกับเรามันไม่เจออย่างกับผี เพื่อนไม่เก่าไม่สนแม้จะเก่า กี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้ไม่สนใจนะเวลา แค่รู้ว่าสุขใจทุกที เพื่อนร่วมสุขและเพื่อนก็ร่วมเศร้า กี่หนาวกี่ฝนผ่านมาแล้วรู้ทันที เราไม่ทิ้งกันบุกป่าฝ่าดงไปด้วยกันกับเพื่อนที่แสนดี เรากอดคอกันสู่ความฝันวันสว่าง ไปสุดปลายทางไม่อ้างว้างข้างเคียงเธอ